ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนหงส์น้อยหลงทาง
แม่จ๋าแม่จ๋า
โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเด็กน้อยไม่เป็นอะไรนะ
ผมหลงทางกันแม่
โอ้ยอย่าร้องไห้นะเราจะช่วยเธอหาแม่เอง
ไม่ต้องห่วงไม่มีคดีไหนที่เราไขไม่ได้ เจ้าหนูเธอชื่ออะไรเหรอ
ผมชื่อเกลครับ
แล้วชื่อของแม่เธอล่ะ
แม่จ๋า
<laughs> เราหมายถึงแม่เธอชื่ออะไรนะจ๊ะ
ก็แค่แม่จ๋า
งั้นเธอรู้เบอร์โทรแม่ของเธอไหม
น่าจะ 7773 และ 3
สวัสดี
สวัสดีแม่ของเกรหรือเปล่า
อะไรเนาะ
เกร
กระอะไรนะ
เกร
โอ้กระโปรงสีเทามาถึงหรือยัง
<laughs> โทษผิดครับโทษทีครับ
เฮ้ยเกรแน่ใจนะว่าเป็นเบอร์77733นะ
ผมจำไม่ได้หรอก
งั้นรู้ที่อยู่ของเธอหรือเปล่า
ไม่ผมรู้แค่ว่ามีสระน้ำใหญ่อยู่ข้างบ้าน
สระน้ำเหรอครอบครัวห่านป่าอยู่ริมสระน้ำ
เยี่ยมไปบ้านพวกเขากันเถอะ
<laughs>
ฮะ
อ๋อ
แวก ใครเหรอครับ
รอด้วยดีรอด้วย
ในอำเภอลาบราดอร์มีอะไรไหมครับ
คุณห่านป่าลูกๆของคุณทุกคนอยู่บ้านหรือเปล่า
แน่นอนพวกเขาอยู่กับผม ทุกคนรวมตัวหน่อย
1 2 3 4 5 6
7
หาฉันมีลูกแค่6 คน ทำไมตอนนี้มี7
เกรอยู่ไหนอ่ะ ตัวไหนคือเกร
อ่าฮ่า ฮึบ ทุกคนเข้าแถว อืม
เดี๋ยว
อ่าฮ่าจับเธอได้แล้วเกร
ไม่พบเบาะแสอะไรเลย
ไอศครีมมามาผมรักไอศครีมมามา
ฮะ เกร มาซื้อไอศครีมมอมอกับคุณแม่บ่อยหรือเปล่า ถ้างั้นเข้าไปถามข้างในกันดีกว่า
ไงมีอะไรไหมคะ
คุณโคนม คุณรู้จักเกย์ไหมครับ
เกรเหรอ เธอมาทำอะไรที่นี่แม่ของเธอตามหาอยู่นะ
เธออยู่ไหนครับ
นั่นไงคะ
แม่จ๋า
อ๋อ
หงเหรอเกรเป็นหงน้อยนี่เอง
แม่จ๋าแม่จ๋า แม่จ๋าหายไป
เธออยู่นั่นไง
ลูกอยู่ไหน โอ้โอ้
ขอผ่านหน่อย
โทษที
ขอโทษครับ เราตามเธอไม่ทันทำไงดีครับ
อ๋อ มีไอเดียแล้ว คุณหง คุณหงครับ
นายอำเภอลาบราดอร์
ในที่สุด ดูนั่นสิครับ
แม่จ๋า
ลูกรักโอ้ ลูกรักแม่จ๋าแม่จ๋าลูกรัก โอ้ หายไปไหนมาลูกรัก โอ้ แม่เป็นห่วงเธอมากนะ
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆ เมื่อออกจากบ้านไปกับพ่อแม่เธอควรจะอยู่ใกล้พวกเขาเสมอ หากเธอหลงทางให้อยู่กับที่เอาไว้และรอพวกเขาหรือขอความช่วยเหลือจากตำรวจ อีกอย่างจำหมายเลขโทรศัพท์ของพ่อแม่และเลขที่บ้านให้ได้ มันจะช่วยให้ตำรวจหาพ่อแม่ของเธอเจอโปรดจำเอาไว้ให้ดีล่ะ